กรรม กรรมเกิดขึ้นจากการกระทำ ไม่มีใครหนีพ้น กรรมผ่อนหนักเป็นเบาได้ด้วยตัวเราเอง ใช่พึ่งคนอื่นหรือหมอดู มีเพียงตัวเราเท่านั้น กรรมไม่มีใครหนีพ้น จะรวยจะจนจะสูงศักดิ์ปานใด ก็หนีไม่พ้นกฎแห่งกรรม เพียงจะช้าหรือเร็วขึ้นอยู่การกระทำ ดังนั้นแล้วจงอย่าประมาท จงเพียรสร้างแต่กรรมดี คำสอนปู่พญานาคพังคี